เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับ คราวนี้เราจะมาลองทำเพลงประกอบกันบ้างนะทุกคนนะ เออ เดี๋ยวเรามา test กันก่อนว่าตัว plugin ที่เขาให้มานะทุกคนนะว่ามันมีเพลงอะไรบ้างนะครับ พี่จะใส่อ่า เกอร์ลงไปว่าถ้าเมื่อตัวละครเราเดินนะทุกคนนะ player นะครับอ่า move one block เดินหนึ่งช่องนะทุกคนนะ อืม อ่า ดีไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้จะกดโดน เออ เอาใหม่ใหม่ใหม่ อ่า player นะครับทุกคนครับ อ่า moving ครับทุกคนครับ อ่า moving นี่ครับ เมื่อผู้เล่นเคลื่อนที่นะทุกคนนะ เราก็จะให้มันเกิดเสียงขึ้นมาครับ play sound effect ก่อนนะทุกคนนะ เริ่มจาก sound effect ครับ อืม turn on sound effect on position นะครับ ก็คือตรงนั้นนะทุกคนนะ เสร็จแล้วมาดูครับว่ามีเสียงอะไรกันบ้างนะ อันนี้เป็นเสียงระเบิดนะทุกคนนะ เออ เก้าสิบสอง นะครับ behavior เก้าสิบสอง เป็นเสียงระเบิดนะ เราก็จะจำไว้ครับทุกคนครับ อันนี้เราต้องใช้นะทุกคนนะ เก้าสิบสอง ที่ระเบิดนะครับ สี่สิบเจ็ด นี่ก็ระเบิดเหมือนกัน แต่ระเบิดรุนแรงมาก เออ ก็พอใช้ได้นะ สี่สิบเจ็ด นี่ดูเข้าท่าอยู่ครับ สี่สิบสอง นี่เป็นเสียงคำรามนะทุกคนนะ สี่สิบสอง เป็นเสียงคำราม อ่า เจอเสียงปืนแล้วทุกคน ห้าสิบสี่ นะครับ ห้าสิบสี่ เป็นปืนนะทุกคนนะ ห้าสิบสี่ กับ ห้าสิบห้า นะครับ อืม อ่า เราก็ลองเลือกอันนี้ดูครับ เวลาเดินไปก็จะได้ยินเสียงปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว นะทุกคนนะ เออ เหมือน เหมือนเดินอยู่ท่ามกลางระเบิด แล้วเราก็เพิ่มอีกอย่างหนึ่งเข้าไปครับทุกคนครับ ก็คือ Special Effect นะทุกคนนะ Play Special Effect on Player นะครับทุกคนครับ ก็คือเล่น Special Effect บนตัวเรานะทุกคนนะ แล้วก็ Effect ที่จะให้แสดงนั้นก็คือครับทุกคนครับ เราจะเอาไอ้ที่มันเป็นสีแดงนะทุกคนนะ ให้มันดูเหมือนแบบโดนจริงอ่ะ เออ มันดูโดนจริงอ่ะ ช่วยกระจายหน่อย แต่นี่มันระเบิดมันรุนแรงเหลือเกิน เบอร์ยี่สิบแปดที่ใช้แทนโดนยิงได้ไหมทุกคน มันก็แบบพอแป๊ะแป๊ะอันเล็กๆนะ แต่อยากได้แบบสีแดง อันนี้ใหญ่ดีแบบเห็นชัดดี ปุ้ง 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 เออ ลองดู ยี่สิบเก้า ดูก่อนนะครับทุกคนครับ ลองดู ยี่สิบเก้า ดูก่อน อ่ะ เพลย์ดูเลยครับทุกคนครับ เราจะได้รู้นะทุกคนนะ เวลาเล่นมันจะเห็นเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยเห็นไหม ปิ้ว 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 อย่างนี้ทุกคน เออ นี่จะพอได้นะ พอได้นะ ยี่สิบเก้า นี่พอได้นะครับ อืม ถ้าได้สีแดงมันจะดีมากอ่ะ เออ มีอันนี้แหละทุกคนเออที่ดูแล้วมันโอเคมากที่สุดนะครับไอ้สีแดงหาไม่เจอทุกคนนะเอาเป็นเพราะฉะนั้นเอาเป็นอันนี้แล้วกันครับทุกคนนะครับเนี่ยนะเหมือนโดนยิงครับเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแล้วก็ให้ตายไปเลยนะทุกคนนะ <laughs> เนี่ยเหมือนวิ่งแล้วก็โดนยิงอยู่นะเออเหมือนกำลังวิ่งไปแล้วก็โดนยิงเปี้ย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 งนะทุกคนนะโอเค ต่อไปก็จะเป็นเสียงเพลงครับทุกคนครับเสียงเพลง อ่าถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวเราลองเช็คเสียงเพลงที่มีในเกมก่อนทุกคนว่าเราอาจจะเอามาใช้ได้นะทุกคนนะ อืมตอนที่น้องร้องเพลงครับทุกคนครับ เราก็อยากให้เขา อ่ามีเสียงเพลงขึ้นมานะทุกคนนะเราก็เพิ่ม trigger ใหม่ขึ้นมาแล้วกัน เอ้ยหรือเอาพวกนี้ดีทุกคนให้พูดว่า ต้องตอง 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 เออเขาเขาท่านะ standby สามสิบนะครับพี่ว่าอันนี้น่าจะใช้ได้เดี๋ยวเราเช็คก่อน เอาละทุกคนทีนี้เราจะมาลองทำอ่าให้มันมีเสียงนะครับเราจะเริ่มจากตอนบล็อกนะทุกคนนะเมื่อถูกวางนะครับบล็อก create นะครับทุกคนครับ โดยที่ อ่าเช็ค block type นะทุกคนนะ block type นะครับ เอ่อ custom นะทุกคนนะ แล้วทำไมไม่มีใน custom ครับ อ๋ออ๋ออ๋อเรายังไม่ได้สร้างเป็น plugin ทุกคนเรายังไม่ได้สร้างเป็น plugin เราต้องสร้าง plugin ขึ้นมาก่อนครับโอเคเราจะสร้าง plugin บล็อกขึ้นมาอันนึงนะทุกคนนะเอาเป็นบล็อก extra นะครับสร้างขึ้นมานะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็ เปลี่ยนนะครับทุกคนครับ ให้เป็นตุ๊กตานะครับทุกคนครับ current map นะครับ อันนี้นะทุกคนนะที่เป็นตุ๊กตาที่แบบ กำลังนับอยู่นะครับ เราใส่เข้าไปเลยครับ อ่าทีนี้พอเรามาดูใน trigger ครับเราจะเลือกได้ละ เอ่อ block in event นะทุกคนนะแล้วก็เลือก block type นะครับใน custom อ่าได้ละทุกคนเป็นดอสองนะครับเอ่อถ้าเอาบล็อกนี้วางปุ๊บเราจะสั่งให้มาร้องเพลงครับทุกคนครับเริ่มจาก play effect ก่อนทุกคน play อ่า sound นะครับทุกคนครับ on position นะครับแล้วก็เลือกอ่า library นะครับทุกคนครับเราได้ละ standby นะทุกคนนะสามสิบนะครับ ต้องจองนะครับทุกคนครับต้องจองนะครับทุกคนครับแบบนี้นะทุกคนนะเสร็จแล้วก็รอหนึ่งวินะครับทุกคนครับ timer นะครับ เอ่อ wait time นะทุกคนนะ pause แล้วก็ input ลงไปว่าหนึ่งนะครับทุกคนครับแบบนี้นะทุกคนนะ เรา copy ไว้เยอะๆเลยนะครับทุกคนครับ อืม อ่าแบบนี้นะครับ แล้วข้างบนครับเราก็ copy ด้วยครับ แล้วก็เอาวางด้วยครับ เพี่ก็ copy แล้วก็กดวาง copy แล้วก็กดวางแบบนี้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนเพลงครับจาก สามสิบ นะครับ ทุกคนครับ เป็น สามสิบเอ็ด นะครับ ทุกคนครับ เออแบบนี้นะทุกคนนะ แล้วก็เปลี่ยนครับ สามสิบ นะครับ เป็น สามสิบสอง นะครับ ทุกคนครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ สามสิบ นะครับ เป็น สามสิบสาม นะครับ แบบนี้นะครับทุกคนครับ แล้วก็เปลี่ยนครับ สามสิบ นะครับ เป็น สามสิบสี่ นะครับ แบบนี้นะครับทุกคนครับ ยาวไปเรื่อยๆนะ แล้วเราค่อยมาขยับครับเนี่ย rearrange ใหม่นะครับ เอาไอ้ตัวนี้นะทุกคนนะ ขึ้นไปไว้แทรกกลางระหว่างหนึ่งวิแบบนี้ครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็ขยับตัวอื่นนะครับ ทุกคนครับเนี่ย rearrange นะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปนะทุกคนนะ ไปไว้แทรกกลางระหว่างหนึ่งวิแบบนี้ครับ มันจะ กดดอกดองดอกดองดอกดอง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 อย่างนี้ครับทุกคนครับ เออ แล้วก็เรียงไปครับทุกคนครับ อืม อ่า แบบนี้นะทุกคนนะ อ่ะ เราลองดูนะครับ ลองดูโดยการที่ อ่า ไม่ใช้ละมงวิวทรงมิวสิกบ็อก <laughs> ใช้ยาก เออ อ่าเอาบล็อกใหม่ที่เราได้มาครับบล็อกดอสองนะทุกคนนะเอาวางไว้ตรงนี้นะครับ อืม อ่ะแล้วก็ลองเล่นดูครับ เอ่อเราอาจจะต้องเริ่มจากตอนวางก่อนทุกคน พอวางเสร็จมันจะมีเสียงไหม อ่าเห็นไหมทุกคนมันจะต้องต่องต้องต้องต้องต่องต้องต้องต้องต่องนะครับ ทุกคนครับเอามาดูใหม่อีกทีนึงนะครับ ทุกคนครับ อะไรเนี่ยเกมเด้งเลยเหรอ เดี๋ยว เด้งหรือกดผิด อ่ะกดเพย์ใหม่นะครับ เฮ้ยมีตึบด้วยเดี๋ยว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 ตึบนั่นคืออะไรอ่ะ เออ มีตึบอยู่อันนึงครับทุกคนครับมีอันที่ไม่มีเสียงเพลงอยู่อันนึงครับ เช็คก่อนเช็คก่อน มันดังไม่ดีนะทุกคนนะถ้ามันดังตึบอย่างนี้เราต้องมาแก้ไขครับ อันแรกจะต้องตองต้องตองต้องต้องแล้วก็ตึบนะทุกคนนะสามสิบสามนี่ตึบหรือเปล่า ก็ต้องดองอ่ะทุกคนนะดองตอง
当当当当咚咚咚咚咚咚当当。
อ่ะเอาใหม่นะทุกคนนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออสามสิบสี่นะครับทุกคนครับและอาจจะเพิ่มอันสุดท้ายเข้าไปอีกอันนึงด้วยก็ได้เออก๊อปปี้หน่อยให้มันครบสามสิบห้าไปเลยครับทุกคนครับอืมเหมือนกับว่ามันกำลังนับอยู่ถ้ามันก้มหน้านับนะทุกคนนะเอ๊ะเอา standby นะครับ standby สามสิบห้านะอ่าแบบนี้นะครับทุกคนครับ
咚咚咚咚咚咚当当当当当当。
อ่าไม่มีตึ๊บละทุกคนไม่มีตึ๊บละดีละใช้ได้ละเออเนี่ยแม้เวลามันก้มหน้ามันก็จะต้องตอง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 ไปเรื่อยๆครับทุกคนครับเออแล้วเสร็จแล้วพอมันต้องตองเสร็จมันก็จะหันหน้ากลับมานั่นเองนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูครับทุกคนครับว่าจะทำให้มันหันหน้ากลับมายังไงแล้วก็สร้างมาอีกอันนึงก่อนทุกคนสร้าง new template มาอีกอันนึงครับอืมโหลดแมปใหม่หนึ่งรอบนะทุกคนนะแล้วก็ตั้งชื่อมันว่าดอสามนะครับทุกคนครับแล้วก็เปลี่ยนโมเดลครับทุกคนครับเป็นอ่าโมเดลหมุนหมุนหัวหมุนหัวเอ่ออันนี้นะครับอันนี้เป็นหมุนหัวมานะทุกคนนะอันนี้หมุนหัวมาเสร็จแล้วก็เอ่อ trigger นะครับทุกคนครับเราควรจะกด enter game ทีนึงใช่เหรอทำไมมันมันยังเป็นเหมือนเดิมครับทุกคนครับเมื่อกี้ลืมกด enter game นะทุกคนนะเอาใหม่เปลี่ยนเป็นดอสามนะครับทุกคนครับเปลี่ยนรูปลักษณ์มันนะทุกคนนะเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์มันนะครับเป็นอันนี้นะครับโอเคกด save ทีนึงครับทุกคนครับกด enter game ทีนึงอย่าลืมกด enter game ด้วยไม่งั้นมันจะไม่โหลดปลั๊กอินใหม่นะทุกคนนะโอเคเรามาแก้ trigger นะครับไออันแรกที่ไปเอาละที่ยิงเสียงปืนนี่ลบออกก่อนนะทุกคนนะมันมันรบกวนเรานะครับพอครบสามสิบห้าเสร็จปั๊บทุกคนเออเราจะทำการ replace block ครับทุกคนครับก็ไปที่บล็อกนะครับแล้วก็ replace block นะทุกคนนะก็คือบล็อกตรง position นะครับทุกคนครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับให้กลายเป็นบล็อกใหม่ทุกคนก็คือบล็อกหมุนหัวกลับนั่นเองนะครับทุกคนครับแบบนี้นะอ่ะดูนะครับ
咚咚咚咚咚咚当当当当当当。
นี่แล้วก็จะหมุนหัวครับทุกคนครับ เออ แต่ว่ากลับด้านกลับด้านไปนิดนึงต้องหันหน้ามาอีกด้านหนึ่งครับ เพราะว่าเราดันเอาหันหน้ามาด้านนี้งั้นเอาใหม่ใหม่ อ่ะต้องหันหน้ามาด้านนี้นะครับ ทุกคนครับ อ่ะดูใหม่นะทุกคนนะ
咚咚
จึ๊บ
咚咚咚咚当当当当当当。
เนี่ยตอนที่มันต้องดองต้องดองที่เราจะเดินได้ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันหมุนหัวไปแล้วถ้าใครยังเดินอยู่ก็จะถูกยิงทิ้งนะทุกคนนะอ่าก็จะทำเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนครับ <laughs> เนี่ยนี่ยกตัวอย่างนะทุกคนนะเออวิธีการทำให้มันต้องตอกต้องตองต้องตองต้องตองแล้วหมุนหัวนะทุกคนนะ
咚咚咚咚
เนี่ย
咚咚当当当当当当。
หมุนไปแล้วครับทุกคนครับ เออนั่นแหละ ใครขวางโดนยิงครับทุกคนครับ <laughs> แล้วพอมันหมุนกลับมาเราก็จะให้มันเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับทุกคนครับตัวที่ตาลุกเป็นไฟตัวนี้นะทุกคนนะแล้วก็ยิงคนครับทุกคนครับโอเคเพราะนั้นบล็อกหุ่นนี้เราได้แก้วแล้วเราได้แก้วในวิธีการทำแล้วนะทุกคนนะอ่าต่อไปเราจะทำของเพิ่มนะครับ ที่จะเอาไว้ใช้ในแมปต่อไปนะครับ ก็คืออ่าบล็อกตัวเลขนะครับ ทุกคนครับบล็อกตัวเลข งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ